I need a man like you. I need a man like you. How will I know you more? How can I open up your door? I need a man like you. I need a man like you. Oh yeah. How will I know you more? Baby, you feel safe.
Chia Town.
ขอต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการ G at Town นะครับผมทาง www.facebook.com/g@towntv ครับร่วมสร้างสรรค์สังคมให้เต็มไปด้วยความแบ่งปัน Sharing is caring ครับเพจวาไรตี้จิตอาสา LGBT Friendly บนโลกออนไลน์ครับผมเป็นกัลยาณมิตรต่อทุกเพจทุกสื่อที่ช่วยเหลืองานสังคมครับผลิตรายการโดยนนนี่ณัฐวิโรจน์อินทนินครับสนับสนุนรายการได้ 0929399049 โทรได้แชทไลน์ได้โอนพร้อมเพย์ก็ยังได้อีกแน่ ขอขอบคุณ GTV Thailand Bangkok Rainbow สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยและ คลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งทั่วประเทศจ้า ขอฝาก G at Town ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ รักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ G อัปเดตวันนี้นะครับผมขออัปเดตเรื่องราวของข่าวของบ้านฟ้าสีรุ้งครับ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2563 นะครับผมเป็นวันที่คลินิกเทคนิคแพทย์ฟ้าสีรุ้งรามคำแหงนะครับผมจัดกิจกรรมซ้อมใหญ่ดับเพลิงและอพยพผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยนะครับประจำปีการศึกษา 2563 ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับให้ศูนย์บริการสุขภาพชุมชนของชาว LGBT ได้มี ความพร้อมในการอพยพผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มารับบริการหรือ กับเจ้าหน้าที่เองก็ตามนะครับ ยังไงเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรจะหกเขมรตีลังกาจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับลองไปติดตามได้ใน www.facebook.com/g@towntv ครับผมนายนนนี่ณัฐวิโรจน์อินทนินรายงาน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ก็เป็นการซ้อม เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับผมที่บ้านคลินิกฟ้าสีรุ้งรามคำแหงนะครับผม ด้านหลังกำลังมีการซ้อมอย่างขมักเขม้นเลยนะครับในเรื่องราวของการอพยพหนีไฟนะครับผมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ใน G at Town TV นะครับ www.facebook.com/g@town TV ครับผม
วิญญาณกำลังจะเข้าสู่กันแล้วค่ะ
อ๋อช่างอยู่ในห้อง เดินเข้าตรงไปเลย
อย่ายิ้มสิ อย่ายิ้ม
ไฟไหม้
ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ ว้าวว้าว
5 4
โอเค
ได้ไหม
ได้ไหม ได้ค่ะได้ได้ได้เลิก
ตกใจมองถังด้วย
ยกขึ้นมาเลยทำท่ายกขึ้นมาเลยโอเค โอเคพอมาทีนี้มาตรงนี้
ไป โอเคเลยนี่ คู่กันคู่กันไปเลย
ถังเลยปะเอาถังมาด้วย
ให้หนูแบกหลายรอบจ้ะ
โอ้ยจับคอด้วยอ่ะ ไป ตัวเล็ก
เดี๋ยวพี่จอยถ่าย
โอเค
อ๋อถ่ายเหมือนควันออกอ่ะเออเข้าใจละ
เน่กดจริงเลยโมเต้กดจริงเลยเน่ไม่ต้องกด
รูดนะครับ อย่าให้ติดครูเขานะ
ไม่ให้ติดครูจ้ะ เดี๋ยวครูก็จะบอกเดี๋ยวครูจะถอยออกให้
โอเคกดมือ เราขึ้นมาจับไป
ให้ครูหลบ
เดี๋ยวให้ครูถอยก่อนโอเค
จับให้มั่นคงนะอย่าสายนะ โปเต้ระวังมันสายนะ เอออุ้ยเอาอีกทีนึงพอแล้ว ยาว โอเค
ไหม
แต่ไม่ได้ค่ะ
เบื้องต้นให้โปเต้ไปดึงสลักแล้วก็แจ้งทุกคนไปอพยพก่อนเนาะเดี๋ยวพี่
โปเต้อย่ายิ้มเคาน์เตอร์ข้างล่างก็โทรแจ้ง
อันนี้ข้างบนมีคนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะเดินลงมาใช่ไหมเดี๋ยวพี่จอยเตรียมถ่ายเขาเดินลงมาด้วยอ่ะ
เดินไป ดึงสลักได้เลย
เดี๋ยวทำท่าถ่ายท่าดึงสลักด้วย
อาจารย์ถามมีแค่ชั้นนี้ค่ะ
มีแค่นี้แค่สองชั้นค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวลงไปถ่าย
ทำท่าก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งดึงนะ
อันนี้ไงแม่ นี่ไงแม่มอนแม่มอนอยู่ข้างบน
แม่อยู่ข้างบนก่อนอย่าเพิ่งลงมา
รอถ่ายจากทางข้างล่างก็ได้ครับ
อ่ะดึงเลยดึง เสียบกลับไปเสียบกลับไป เสียบกลับไป
ปล่อยไว้ก่อนเลยปล่อยไว้ก่อนเลย ปล่อยไว้ก่อนเลย เอามาเอานี่มาเดี๋ยวผม ไปเลยไปเลย
ค่อยๆค่อยๆแม่ใจเย็น สโลหน่อยสโลหน่อย
เธอยังไปไม่ได้
กรีดด้วย
เดี๋ยวจอยถ่ายให้
ทุกทีค่ะแล้วแต่ละครั้งก็จะมี ก็จะรู้อยู่ว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ
ไป
ไปเลยครับเรา
ครบค่ะ ชั้นหนึ่งครบค่ะ
พี่จอยถ่ายไม่ทันแล้วเนี่ย
แล้วชั้นไหน
อันนี้ไม่ครบ ไอ้คนหนึ่งชื่ออะไรใคร
คุณไทยรัฐห้องปฏิบัติการใหม่
ไทยรัฐหายค่ะ
เอาไปยืนนี่ครับหันหน้าเข้า
ชั้นสองแล้วคุณ
ไฟไหม้บ้านรามเหรอครับพี่ดา
สบายเนาะลูกชาย
ขาพลิก
ไม่อะครับพันไปเลยนี่เดี๋ยว
อ๋อต้องยกขึ้นก่อน นั่งลง มดนั่ง ต้องฉีดเลือดไหมคะ
อันนี้ท่อนเดียวใช่ไหมครับขา
เร็วอย่าเพิ่งถาม ถ่ายรูปก่อนแม่จอยซูมๆเลย
ไม่ใช่ปกติแล้วผมถาม ไปสอนพันไปนี่วิธีการนี่เอาวางบนนี้เนี่ยเราต้องมาเข้าด้านหน้าอย่างนี้ เราต้องเข้าด้านหน้าอย่างนี้เสร็จปุ๊บเวลาพัน ก็เลยเวลาพันเรา พันแบบนี้นี่ นะครับแล้วก็รัด
จับต่อจับต่อกันเลย
วางนี้วางนี้
โอ้ยเร็ว
โอ้ยอย่าดู นี่เวลาไปสั่งเกงเขาบอกเอาขาสั้นหรือขายาว นี่ขาสามส่วนน่าจะพอ
ซื้อมาปกติแล้วก็ตัดขาออก
ซูมใกล้ๆเลยเออ
ลูกแต่แมสก่อน
อย่าเห็นพวกหนูนะ
โอเคโอเคถือว่าเสร็จแล้วถือว่าพันเสร็จแล้ว ถือว่าพันเสร็จแล้ว
ปิดเป็นหรือเปล่า
มาเอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
มารายงานมารายงาน
เพิ่งมารายงานให้หน่อยสิรายงานยังไงวะ
นั่งเรานั่งเดี๋ยวพี่จอยถ่ายนะ
นั่งลง แถวสุดท้ายของเรานั่งลง
นั่งนะ
บาดเจ็บมีอาการข้อเท้าแพลงค่ะตอนนี้ปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแล้วค่ะ
ทีนี้ก็เราก็ต้องดูเหตุการณ์เลย
ใครฉีดหน้าบ้างคะ มึงไม่ต้องวิ่งขึ้นไปดูนะ ใช่ หรือไม่ก็ขนแฟ้มชั้นหนึ่งขึ้นไป
ไฟไหม้เกิดที่ห้องครัวเราแล้วก็ไหม้กระดาษตอนนี้สามารถดับเพลิงได้เรียบร้อยแล้วมีการ แจ้ง โทรแจ้งดับเพลิงเบื้องต้นแล้ว แต่ว่าให้ยกเลิกไปเพราะว่าเราสามารถดับเพลิงได้ แล้วก็มีคนเจ็บหนึ่งคนคือน้องเพชรไทยรัฐซึ่งตอนนี้ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ส่วน อุปกรณ์ในภายในห้องแลบภายในคลินิกทุกอย่างก็เสียหายเล็กน้อยงั้นขอให้ทุกคน ไปเช็คอุปกรณ์ของตนว่าเสียหายเพิ่มเติมอะไรหรือไม่แล้วก็ทำงานได้ปกติ
วาย
กลับบ้านได้ไหม
ทำงานต่อ
การดับเพลิงครั้งนี้
จะวิ่งกลับห้องเลยดีกว่า กลับห้องเลยดีกว่า